เรื่องของโรคเอดส์ค่ะที่ในอดีตที่ผ่านมานั้นได้ฆ่าชีวิตของผู้คนทั่วโลกไปมากถึงกว่า 40 ล้านคนนะคะแล้วก็ณปัจจุบันนี้เวลานี้ยังมีผู้ป่วยทั่วโลกค่ะประมาณ 38 ล้านคนด้วยกันนะคะที่เป็นผู้ป่วยโรคเอดส์แต่ว่าด้วยความก้าวหน้าทางด้านการแพทย์ค่ะทำให้ผู้ที่ป่วยด้วยโรคนี้เนี่ยยังคงสามารถใช้ชีวิตได้อย่างใกล้เคียงปกติแล้วก็มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นแต่ว่ากระบวนการรักษาให้หายขาดจากโรคเอดส์นั้นยังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาแนวทางของการรักษาอยู่นะคะล่าสุดเนี่ยปรากฏว่ามีความก้าวหน้าค่ะเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์นะคะที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคเอดส์โดยเป็นการรักษาที่ต้นตอของโรคก็คือเชื้อ HIV ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสที่ทำให้ผู้ป่วยเป็นโรคเอดส์นั่นเองนะคะก็ใช้วิธีการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อ HIV ค่ะด้วยการปลูกถ่ายไขกระดูกสเต็มเซลล์นะคะจนล่าสุดเนี่ยผู้ป่วยรายนี้กลับมาหายดีมีอาการเป็นปกติแล้วนะคะแล้วก็ถือเป็นผู้ป่วยรายที่ 3 ของโลกด้วยค่ะที่สามารถรักษาการติดเชื้อ HIV ด้วยแนวทางนี้ได้สำเร็จนะคะก็ยิ่งเพิ่มความเชื่อมั่นเรื่องของแนวทางการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อ HIV ให้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้มากยิ่งขึ้นค่ะล่าสุดนะคะทางสถาบันปาสเตอร์ของฝรั่งเศสค่ะออกมาให้ข้อมูลบอกว่ามีผู้ป่วยชายซึ่งเขาเป็นผู้ป่วยติดเชื้อไวรัส HIV รายหนึ่งนะคะได้รับการรักษาจนตอนนี้เนี่ยหายเป็นปกติแล้วจากการติดเชื้อ HIV ที่ว่านี้วิธีการรักษาก็คือใช้วิธีการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ของไขกระดูกค่ะซึ่งผู้ป่วยรายนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ติดเชื้อ HIV ที่เป็นผู้ที่ติดเชื้อ HIV ที่มันเป็นเชื้อไวรัสนะคะเป็นสาเหตุหลักๆเลยล่ะที่ทำให้ผู้ป่วยนั้นเป็นโรคเอดส์ก็เป็นผู้ป่วยรายที่ 3 ของโลกนะคะที่สามารถรักษาด้วยวิธีการนี้จนหายเป็นปกติได้ผู้ติดเชื้อรายนี้ค่ะหายขาดจากการติดเชื้อไวรัส HIV เนื่องจากว่าได้รับการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ไขกระดูกมานานกว่า 5 ปีนะคะคือเขารับมาจากผู้บริจาคที่มียีนกลายพันธุ์ชนิดหนึ่งซึ่งเป็นยีนที่พบได้ยากค่ะยีนนี้เนี่ยสามารถต่อต้านการติดเชื้อ HIV ได้นั่นเองนะคะและนอกจากนี้เนี่ยผู้ป่วยรายนี้เขาหยุดยา ที่เป็นยาต้านไวรัสมานานถึง 44 เดือนแล้วด้วยและผลของการตรวจเชื้อค่ะก็ไม่พบร่องรอยของการติดเชื้อ HIV ในร่างกายอีกต่อไปซึ่งผู้ป่วยที่เรียกกันว่าเป็นผู้ป่วยที่โชคดีรายนี้นะคะได้รับสเต็มเซลล์ของไขกระดูกค่ะเนื่องจากว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนของการรักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวลูคีเมียที่เมืองดุสเซลดอร์ฟนะคะก็เลยทำให้เขาได้ชื่อว่าเป็นผู้ป่วยดุสเซลดอร์ฟซึ่งการปลูกถ่ายนั้นก็ดำเนินการเพื่อรักษาความผิดปกติแบบเฉียบพลันของเลือดหลังจากที่ผู้ป่วยรายนี้เนี่ยพบว่าติดเชื้อ HIV ตั้งแต่เมื่อปี 2551 นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็พบว่ามีอาการป่วยด้วยโรคของมะเร็งเม็ดเลือดขาวร่วมอยู่ด้วยค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยมีผู้ที่ติดเชื้อ HIV นะคะที่เขาเคยเข้ารับการรักษาแล้วก็หายเป็นปกติด้วยวิธีการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์มาแล้วถึง2รายด้วยกันนะคะก็คนแรกของโลกเนี่ยเกิดขึ้นในปี 2550 ค่ะก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ป่วยเบอร์ลินนะคะส่วนรายที่2ค่ะที่รับการรักษาด้วยวิธีเดียวกันแบบนี้ค่ะก็เกิดขึ้นเมื่อปี 2559 ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ป่วยลอนดอนนั่นเองนะคะก็ล่าสุดก็เป็นผู้ป่วยรายที่3ที่รักษาหายก็คือผู้ป่วยที่เรียกว่าผู้ป่วยดุสเซลดอฟค่ะเพราะว่าไปรักษากันที่ดุสเซลดอฟที่เยอรมนีนั่นเองนะคะผลการศึกษาค่ะการรักษาผู้ติดเชื้อ HIV จนหายรายนี้เนี่ยได้ตีพิมพ์ในวารสาร Nature Medicine หนึ่งในคณะผู้ทำการศึกษาได้อธิบายถึงรายละเอียดแนวทางการรักษาด้วยนะคะบอกว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันซึ่งรับมาจากผู้บริจาคค่ะมันเข้าไปแทนที่แล้วก็ไปทำลายเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะที่มีเชื้อ HIV ในตัวของผู้ป่วยนี่แหละจากนั้นก็ทำให้สเต็มเซลล์ที่ติดเชื้อ HIV ที่มันเหลือรอดจากการถูกทำลายโดยเซลล์ภูมิคุ้มกันจากผู้บริจาคนะคะก็ทำให้ไม่สามารถทำให้เซลล์อื่นๆที่เหลือเนี่ยมันติดเชื้อ HIV ได้อีกต่อไปนั่นเองเพราะว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันของผู้บริจาคที่บอกว่าเป็นยีนที่หาได้ยากเนี่ยนะคะมันมีความสามารถพิเศษค่ะในการที่จะสามารถต่อต้านเชื้อ HIV ได้ตามธรรมชาติสำหรับการรักษาผู้ติดเชื้อ HIV หายเป็นปกติเป็นรายที่ 3 ของโลกนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นความก้าวหน้าในความพยายามสำหรับวิธีการค้นหาการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อ HIV ค่ะวิธีหนึ่งที่มีความหวังที่จะสามารถทำให้ผู้ป่วยหายดีเป็นปกติได้นะคะก็คือการใช้ยีนกลายพันธุ์ที่มันสามารถต้านเชื้อ HIV ได้เอามารักษาผู้ติดเชื้อ HIV โดยเฉพาะโดยที่ไม่ต้องผ่านการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ไขกระดูกด้วยค่ะเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ก็มีความเสี่ยงสูงพอสมควรนะคะซึ่งการรักษาแบบปลูกถ่ายสเต็มเซลล์นั้นจะต้องดำเนินการภายใต้กรอบของการรักษาโรคอื่นๆที่เป็นผลกระทบต่อชีวิตเท่านั้นด้วยทีนี้ปัจจุบันนะคะตามข้อมูลเนี่ยเราพบว่าทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อ HIV มากถึงกว่า 38 ล้านคนทั่วโลกนะคะแล้วก็โรคเอดส์นั้นก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตมาแล้วเนี่ยทั่วโลกมากถึงกว่า 40 ล้านคนค่ะนับตั้งแต่มันเป็นโรคที่เริ่มระบาดในช่วงทศวรรษที่ 1980 เป็นต้นมานะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าตลอด 30 ปีที่ผ่านมาก็มีความก้าวหน้าทางการแพทย์เกิดขึ้นค่ะทำให้มีการพัฒนาเป็นกลุ่มของยาต้านไวรัสนะคะสามารถควบคุมเชื้อไวรัส HIV ได้ก็เลยส่งผลทำให้ผู้ที่ติดเชื้อ HIV นั้นก็ยังสามารถมีชีวิตใช้ชีวิตอยู่ได้ตามปกติบางรายเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่ได้นานหลายปีเลยทีเดียวค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยค่ะ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการข่าวสดๆ รวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆ ที่น่าสนใจด้วยค่ะ